วันนี้จะคุยถึงเรื่องคำถวายทาน มิใช่คำอุทิศส่วนบุญ มีพิธีกรหลายคนที่มักจะเอาคำถวายทานไปผสมปนเปกับคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เวลามีการถวายทานเกิดขึ้น กล่าวคือเมื่อเริ่มถวายทาน โดยการเปล่งวาจาว่า อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจะ ญาตกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ แล้วก็แปลไปว่า ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับสิ่งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับสิ่งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น แล้วก็พูดต่อไปถึงญาติโกโหติกา พูดถึงเปตญาติทั้งหลาย พูดถึงเปรตทั้งหลาย พูดถึงเทพดาเจ้าทั้งหลาย อะไรต่ออะไรนั้นน่ะ มันเป็นคำอุทิศส่วนกุศล ไม่ใช่เป็นการถวายทาน เพราะนั้นผู้รู้จึงบอกว่ามีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ แค่นี้ก็เป็นพอแล้ว ไม่ต้องต่อไปให้ยืดยาว ส่วนคำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้น เอาไว้เวลาพระท่านให้ศีลให้พรจบ ตอนนั้นเราก็จะกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ก็ว่าให้ยืดยาวจะเอ่ยชื่อบุคคลใดก็เป็นหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นเวลาถวายทานใดๆ ก็ดี ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคำอุทิศส่วนกุศลนี้ไปต่อท้ายคำแปลคำถวายทานนั้นให้ยืดยาว ผู้รู้บอกว่าไม่เหมาะสม เพราะนั้นพิธีกรทั้งหลายหากได้รับฟังรายการนี้แล้ว ก็โปรดไปพิจารณาและจะแก้ไขได้ก็จะเป็นการดี